สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลิศอยู่ที่ซอยวัดด่านสำโรงค่ะ ตรงนี้นะคะมีรถสองแถวไปได้หลายที่เลยเดี๋ยวลิศจะพาเพื่อนๆเดินออกไปนะคะซอยวัดด่านสำโรงนี่ก็คือซอยที่อยู่ตรงข้ามกับอิมพีเรียลสำโรงค่ะ หากเพื่อนๆจะไปเที่ยวงานรับบัวโยนบัวนะคะก็สามารถ มาขึ้นรถสองแถวนะคะที่นี่ได้ขึ้นคำที่เขียนว่า อ่า บางพลีนะคะเพื่อนๆหรือว่าสอบถามเขาก็ได้ค่ะ จะผ่านหน้าวัดบางพลีใหญ่ในเลยนะคะ ตอนนี้คือซอยสำโรงเหนือหนึ่งค่ะ มีตลาดนะคะเดี๋ยวลิศจะพาเข้าตลาดชื่อตลาดเอี่ยมเจริญนะคะ นี่ให้ดูบรรยากาศนะคะเผื่อท่านไหนเคยอยู่ที่นี่ลูกชิ้นสำโรง เดี๋ยวเราข้ามนะคะ ลิศเพิ่งกลับมาจากงานที่วัดบางพลีใหญ่ในค่ะงานวัดหลวงพ่อโตนี่แหละ แล้วก็นั่งรถสองแถวเนี่ยแหละค่ะสีน้ำเงินเนี่ยสีน้ำเงิน สีน้ำเงินขาวๆเนี่ยค่ะมานี่ลิศเดินเข้าตลาดมาแล้วนะคะ มีตลาดเก่าแก่น่ะ ของกินเยอะนะคะเนี่ย ตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นนะคะ เกือบเกือบจะห้าโมงค่ะ คือลิศเคยทำคลิปนะคะตลาดสำโรงเซ็นเตอร์ แล้วก็ของกินตรงฝั่งข้างๆบิ๊กซีนะคะตลาดเย็นแต่ว่าฝั่งนี้ยังไม่เคยเดินเลยค่ะ อืม นี่เพื่อนๆตลาดใหญ่อยู่ เก่าแก่ด้วย เป็นพวกสังฆภัณฑ์นะคะแล้วก็เป็นวัตถุดิบทำอาหาร เนื้อหมูเนื้อไก่นะคะของสดมี ตรงนี้เป็นของสดนะคะ
มีราคาเนี่ยสิ
กล้วย ผัก อืมผลไม้ค่ะ โอ้ปลา ปลาหมอนะยังดีๆอยู่เลย ช่อนนา หมูสามกรัมสิบบาทค่ะเพื่อนๆรวมได้ด้วย อันนี้กรัมละสิบ ขอบคุณมากค่ะ เนี่ยสามกรัมสิบก็มีอ่ะ เดี๋ยวลิศจะเดินออกไปทางของกินสำเร็จรูปนิดนึงนะคะ หวีละสี่สิบ หกสิบหวีเบลเลอร์เลยอ่ะ อืมของทะเลค่ะอาหารทะเล โอ้ หลายร้านมากเลยค่ะตรงนี้ สามร้อยแปดสิบถุงเบลเลอร์เลย มีแบบจืดนะคะแบบเค็ม ตรงนี้ข้างนอกก็เป็นสะพานนะคะสะพานแล้วก็เดินไป บี ที เอส อะค่ะ บี ที เอส สำโรง สะพานข้ามคลอง เดี๋ยวเดินออกนะคะเดินออกให้ดู ขนมจีนน้ำยาแม่สมบุญ ปลาน่ากินมากเลย เอาต้มจืดถุงนึงค่ะโอ้ร้อน มีแกงขี้เหล็กด้วยเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ ยี่สิบบาท ไปทางขวานะคะเห็นมีกับข้าวอยู่ ข้าวราดแกงหนึ่งอย่างสามสิบสองอย่างสี่สิบ ของกินที่นี่ถูกค่ะ ฝั่งนู้นที่ริศไปก็ถูกนะคะ อ่ะออกมาทางเส้น เดิมนะคะ ที่รอรถสองแถว เดี๋ยวเราเดินออกถนนใหญ่ค่ะ เดินออกถนนใหญ่ให้เพื่อนๆดูนะคะ ข้ามฝั่งดีกว่ามั้ง ฝั่งนู้นมีอะไรกินเอ่ย ขนมหวานค่ะ ชัยวิวัฒน์เบเกอรี่ มีหมูสะเต๊ะ ข้าวเหนียว อันนี้เป็นร้านรองเท้านะคะ ฝั่งตรงข้ามก็อิมพีเรียลสำโรงแล้วค่ะ เลี้ยวมานะ จะมาทางร้านขนมจีน ไข่พะโล้เพื่อนๆ แกงส้ม ขนมหวานก็มี ไข่พะโล้ถุงเท่าไหร่คะ เอาถุงนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ มีต้มสายบัวด้วยกะทิ นี่นี่ร้านขนมจีนนะคะ แกงไตปลา ขนมจีนสี่ภาคค่ะ ตีนไก่น่ากินมาก มีผัดหมี่ซั่ว ผัดหมี่โคราช
ห่อละยี่สิบบาทค่ะ
โอ้ยี่สิบบาทเท่านั้นเองเพื่อนๆ เอาผัดหมี่กล่องหนึ่งค่ะ
ตอนหนึ่ง
พอดีอ่ะ ร้อยเดียวค่ะ เพื่อนๆกินได้สองมื้อเนี่ย ได้ทั้งผักทั้งอะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะไปหมดเต็มมือ
อันนี้ก้อนหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ เท่าไหร่คะ
พาพามามาเลย
ยี่สิบเหรอคะ
ขายยี่สิบเออ เออมาต้นน้องทางเล่นมันล้อเลย
มีที่นั่งทานด้วย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชุดนักเรียนนะคะ ยาย้อมผม ตอนลิศเด็กๆอ่ะสักประมาณสิบขวบอะค่ะลิศมาตัดแว่นแถวนี้แหละ แว่นตาอันแรกของลิศนะคะ นี่ค่ะฝั่งตรงข้าม อิมพีเรียลเวิลด์ค่ะ ก็ไปขึ้น รถไฟฟ้า บี ที เอส เนี่ย เดินไปทางเนี้ย กลับบ้านค่ะ กลับอนุสาวรีย์ชัยนะคะ หกสิบสองบาท วิ่งยาวเลยนะคะ ไม่ติด แถวนี้ห้างทองเยอะมาก นี่ค่ะเพื่อนๆสายสีส้มนะคะเนี่ยเรารอตรงฝั่งนี้ก็ได้นะคะถ้าจะไปวัดบางพลีอ่ะเส้นนี้เลยค่ะ บิ๊กซีบางพลีนะคะคันไหนก็ได้ที่เขาที่เขาเขียนว่าบิ๊กซีบางพลีอ่ะเพื่อนๆไปได้นะคะไปเที่ยวได้งานรับบัวหรือว่าจะไปตลาดน้ำนะคะ ตลาดน้ำบางพลีตลาดโบราณบรรยากาศน่ารักมากค่ะ แถมไปได้ทุกวันด้วย เดี๋ยวถ้ามีคลิปอ่าลอยๆขึ้นมานะคะระหว่างที่เพื่อนๆชมในแอป YouTube เนี่ย สามารถจิ้มเก็บไว้ดูได้นะคะลิศจะแนะนำคลิปที่ลิศพูดพูดเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวลิศ จะเดินประมาณนี้นะคะให้เพื่อนๆพอหายคิดถึงบรรยากาศย่านสำโรงนะคะย่านตลาดสำโรงเดี๋ยวเราปิดคลิปกันตรงนี้ดีกว่าค่ะลิศจะได้ไปตัดคลิปตลาดบางพลีนะคะตลาดน้ำบางพลีให้เพื่อนๆชมกัน วันนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะที่รับชมและติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ มาเอาส้มโลนึงค่ะ ลองกองโลละยี่สิบห้าค่ะ ส้มโลละสามสิบห้าเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ ฝรั่งโลละยี่สิบ ยี่สิบห้าค่ะ